สำหรับนะครับคู่นี้ 4,500 นะครับ อันนี้บอลกระดาษด่างนะครับ แถม กล้วยแดงนะครับกล้วยแดงหลุดเขียวนะครับ
กล้วยแดงอินโด
แต่ก็มีด่างอยู่นะครับนี่ใส่ใบด่างอยู่ ใครจะซื้อก็ ติดต่อมาได้นะครับ ที่เพจจรัญพันไม้ด่างนะครับ นี่ครับ สวยๆครับ มีของแถมด้วย ชลบุรีกรุงเทพส่งฟรีถึงที่นะครับ นี่ครับ
เลยครับ
อืม
ยามมันเหี่ยใส่รถ แต่ว่าอันนี้ห้าก็เดินแล้ว
อืม
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
เดี๋ยวสิลงดิน
ส่งไม้นะครับตอนกลางคืน
ลงดินได้ ลงดินได้ครับ อันนี้หากเต็มที่แล้วล่ะ คือหลอดแล้ว
อืม
หลอดนี่ก็มาแล้ว
อืม
นี่ครับ
โอ้สุดว่าแทงหลอดมาหลอดหนึ่งเลยดิ
น้ำ ครับ
มันเป็นไรวะตรงนั้นเป็นไร
บัว
บ่มันเป็นนอ
มันเป็นนอ
โอ้เป็นนอคืออ่อน
เป็นนอ
เออเป็นนอเป็นนอ
แต่ว่าเวลาไอ้ขันโฮรดน้ำครับรดปุ๊บขันสังเกตว่าน้ำไหลออก น้ำไหลออกจากไอ้ตูดนี่
เดือนหา
ฮอกับพอเลย
เออสิเมา
อืม
ครับ
รถข้าว
บ่ได้แบบว่าไปโฮดจนน้ำมันไหลแล้วฮอกับบ่ต้องอันนี้ครับ
ไปสิไปปลูกผักอยู่ที่เจ้าของ
ต้นแม่มันก็2 เมตรเกือบ
ไปซื้อมาเท่าไหร่
2 เมตร 40เกือบนี่แล้วจะขึ้น 50 แล้ว
มันสูงกว่ามันน่ะ
ขาวหรือเหลือง
ท่วมหัวผมแล้ว
อืม
ขาวเลย
เนี่ย
ท่วมหัวพุ่งสูงแล้วนี่หาก
ขาวเด็กออริ
ก็ดิ
นอง
ด่างขาว
โอ้ยขนาดดังเหลืองว่าแต่แยกออกมาแน่แตกขึ้นแตกขึ้นงามบ่ซั่น
ตามหาแต่หูช้างแต่ว่าบ่ทันได้ดอกมันส่ง
มันเป็นพันธุ์ ง่ายๆแหมคูณเฮานี่แหมเออพูดนะ
หูสร้างอิหยัง
เออ
หูช้างด่างขาวแหละเข้าไปแต่ว่ามันเป็นไปเกิน
น้ำผมนี่เด้ดังเขา
เออ
ก็นั่นล่ะแต่ว่ายังบ่มียังบ่ทันมีงบเข้ามา
นอนหน่อย
ว่านี่
นอหน่อยที่แยกมาจ้ะ
โอ้เลี้ยงยากกว่านี้หลายเท่าเลยครับ
อืม
ผมบอกเลยว่า
ต้นด่างมันสินั่น
เลี้ยงยากกว่านี้ กว่ากระดาษไอ้กว่าไอ้หูสร้างดังเหลืองเป็น10 เท่าเลย
อืม
ทุกมือนี้ยังจอดอยู่หน้ารถอยู่หน้าบ้านเลยครับ คือแบบ
มันต้นน้อย
บัวครับบ่แม่นต้นน้อย
เอาบ่ได้ออกแดด
บัว ถือแดดบ่ได้เลยครับ
ออก ออกแดดบ่ได้
บ่ได้เลย
เปื่อยเลย
ได้แต่แสง
อืม
บ่ฝนบ่ได้มันยามมื้อเช้าแดดมันสาดเข้าไป10โมง
ครับฝนก็บ่ได้
อืม
11โมงแหมมันถูกแดดอยู่
ครับ
แต่ว่าฝนบ่ได้
แค่ แดดนะครับ8 9 10 11เข้าไป ข้างเฮียนทีไหมครับปุ๊บเที่ยงกับผ่านไป
อืม
อืม
ก็ส่ำนั้นเลยครับผมให้แดดส่ำนั้น
อืม อืม
ครับคือขันเขาให้แบบเต็มที่เลย ผมเคยให้แบบเต็มที่มันได้มา3-4 มื้อ เรียบร้อยเลยครับใบทิ่มเหลือแต่กลางสิครับที่ผมให้หน้าเบิ่ง
อืม
ต้นแรกเขาคือ ดีเด้ครับวันนี้ยุบเหลือสองส่ำนี้แหละ
อืม
ล่าสุดแล้วจะเหลือหน่อย คันหน้าจะเอาลงบ่อเนาะครับ
อืม
คันเราจะเอาลงบ่อปุ๊บ
อืม
ในเข่งอยู่ตอนนี้แม่นครับในเข่งอยู่ปุ๊บให้เอาหินเจียครับปาด
คน
ปาดก้นออกก่อนแล้วก
มาผ่าคน็
ดันยกขึ้นเลยครับเพราะแต่เรายกขึ้นแล้วแม่นบ่ครับวันนี้
อืม
สมมุติว่าอันนี้เป็นบ่อเนาะวันนี้เราไปวางลงบ่อปุ๊บ เราก็ปาดนี่เลยครับบัดนี้ปาดปุ๊บแล้วเราค่อยสีออกข้าง
อืม
ดินเขาสิบ่แตกครับ
อืม
แต่คันเราไปตะแคง ดินเขาแตกเพราะเราต้องปาดล่างออกก่อน
อืม
ปาดล่างแล้วก็ เอาตั้งบ่อปุ๊บ ก็ยกตั้งเลยครับ
ตัวนี้ก็ออดิบันไดไปแล้วกัน
อันนั้นต้น
ตัวนี้บอลกระดาษก็ออดิ
ตัวนี้ของผมว่ามันพอๆกัน กระแสมัน
แล้วต้นนี้มันใหญ่เด็กออดิบมันซ้ำนั่นมันซ้ำบอนอยู่หั่น
เล่นบอลอยู่ข้างหลัง
เออ
มันสูงสมัน
อันนั้นออดิบขาวอยู่หันมีออดิบเหลืองอันดามัน
เหลืองอันดามันผมได้มาจากไอ้
บ่บอกเลยว่าอยากได้ไว้บอกว่าให้เปิดกล้องคุยว่าอยากได้หยังไม่อยู่สวนบักหลายแตกออกมาน่ะ
ผมได้มาจากจังหวัดสตูล
มาแต่ใต้เลย
ใต้เลย
อันนี้ วันนี้ด่างขาวเรามาแต่นครศรีธรรมราช
เออ ไม่ด่างมาแต่ใต้
ไม่
เห็นบ่ข้างหลังน่ะไปแทงน้ำเขาก็คอยโอ้คอยโอ้บ่ไหว
นอน
<laughs> จักบาทแล้วมาเท่าใดนั่น
ต้น150
อืม
ว่าอยากอันนั่นแยกไข่ถิ่มซื้อมันก็โป่งแหมมันก็
โอ้ย
อืม
ตูมอยู่
ห่างมันไหลห่างมันแทงไปมันก็โผล่เอง
เออ
แม่นแม่น
เจ้าส่งบัญชีเข้ามาหาข้อย
เออส่งบัญชี
รู้จัก
ในสุดความ
อ๋อ
ลูกกัน
พร้อมเพย์น่ะเด้
จักบ่รู้ว่าสิเอาอิหยังมาหยิบมาให้ บ่บอกผมก็สิเปิดหา ก็อ่อน30กว่านาทีผมก็เลย
บ่ค่อยว่างบ่ค่อยว่างมื้อนี้ก็ไปอู่มื้อนี้ยังเมื่อยอยู่นี่ไป
อืม
บอกให้อันแล่นเข้ามาบอกให้เปิดกล้องสิเอาอิหยังส่องกล้องไปแล้วสิเอาอิหยังแน่ก็บ่
ขุดดินเบิดมื้อ
อืม
เปิด
ตอนนั้นผมหัวแต่แยก
อืม
ที่ว่าผมว่าไอ้ขาวคักๆนี่
อืม ต้นตัวขาวคักนี่ ลองเลี้ยงตากแดดมันตายบ่
มื้อเดียว
มื้อเดียวเรียบร้อย
มื้อเดียว น้าส่ำเอา ใบไปตากแห้งอะครับ
หูช้าง
ซ้ำก็เอา
มื้อนั้นเอามานั่นแทงยอดแล้ว
น้ำร้อนลวกแล้วนั่น
บ่ อืม
แทงยอดใหญ่เลย เดี๋ยว
ใส่
เจอข้อยสิเอาลงดิน <laughs> ต้องลงดิน
ใส่ดินนี่ครับ
ให้มันขึ้นใบก่อน
ผมก็ใส่ดินนี่เดะ ดินนี่มันสิเป็นโป่งตั่วน่ะ
อืม
ผมเน้นแบบว่าดินโป่ง ใส่เนื้อดินอาลีแล้วก็ดินโป่งแต่คันมีใบก้ามปูที่แบบบดใส่เข้าไปอย่างเดียวก็ดีครับ
สีอยู่แถวนี้มีหลายเดี๋ยวเก็บไปลง
อืม
ใบยูคามีสิทธิ์มีผลบ่
ใบยูคามันเฮ็ดให้เป็นดินไอ้น้าเห็นบ่มันเฮ็ดให้เป็นดินทรายแหมดินร่วนกลายเป็นดินทรายแล้วก็กลายเป็นดินเสีย
อืม นั่น
ครับเป็นดินที่บ่มีแร่ธาตุอาหารเลย
มันหนีดีเลยเลยอยู่หันหูปลาอยู่ข้าวอยู่ข้าว
ใบไผ่ยังมีประโยชน์กว่าเด้
นี่ใบไผ่ ใบไผ่มันสิเวลาข้างล่างเขาย่อยแล้วเนาะครับ
อืม
ข้างล่างเขาพอแต่ข้างล่างเขาย่อยปุ๊บเขาก็สิเป็นดินนุ่มๆเลยจับเบิ่งเอามือรองเบิ่งดินนุ่มๆแล้วก็ขี้กระเดียนก็มามักอยู่
อืม
นี่ข้างล่างผมก็อัดไปปุ๋ยเดะนี่บ่แม่นว่าอันนี้ธรรมดาเดะครับนี่
อืม
ออสโมโพสเรานี่ล่ะ อัด ปุ๋ย บาง
แต่มักอย่างนั้นมักแบบลงดินเลยมันต้นใหญ่ คือมันสิใหญ่
ใหญ่
มันสิลงดิน แต่ว่ามันมีโอกาสรุ่นลูกก็จังสิได้
รุ่น บ่อันนี้มันก็ใกล้แทงหน่อแล้วเดือนกว่าๆนี่มันก็แทงออกมา
อืม ตัดขาเลยแท่งขึ้นมา
บ่ต้องตัด
เอา แต่ตอนนี้ได้ไงสิตัดอยู่ด้วยนี่ขึ้นทอมากันยังบ่ไล่อยู่เดียว
เดี๋ยว
กัน
นอไล่อยู่หันเด้
บอกว่าพูดถึงว่าอันเขาก่อนมันก็ใบไล่อยู่แต่ว่ามันไล่หน่อยไงแต่ว่าขึ้นนอมามันทันได้เป็นด่างอะต้อง
เออ
เอาไว้เต็มสวนอยู่หั่นแหละ
รอรุ่น
มันบ่มีหม่องไว้จักสิวางจังใดแล้วมันบ่มีหม่องย่างแหม
เดี๋ยวมุ้ยมองไว้ไปฝากไว้สวนไฟก็ได้
เออ
เออ
บ่อีกจักหน่อยสวนบ่มีหม้องย่างเลยครับ
เออ
อีกจักหน่อยนี่
อีก3-4 เดือนเนี่ย
ไปได้แต่สายยางเอาลากสายยางไปคนไปบ่ได้
ไปแปลสภาพใหม่อะ
นี่นะอันนี้ผมอบ อันนี้มาครับเวลาเอาออกเดี๋ยวขี้มะพร้าวนี่ ขี้มะพร้าวนี่พยายามล้างออกให้เขาแล้วก็เปลี่ยนดินให้เขาอันนี้ครับ
ข้างล่างมีดินอยู่ทางเทิงล่อหากขี้มะพร้าว
ข้างล่างมีดิน
เอา
เดี๋ยวก็
อ๋อถ่ายรูปคู่นะ
หลอดไม้